สวัสดีค่ะ มาตามกันต่อค่ะ ตอนนี้เรายังอยู่กับครอบครัวสาวนุ่นอยู่ แต่ตอนนี้วุ้นออกแล้วมาแล้ว เรากำลังจะตามรถคันหน้าไปค่ะ ซึ่งเป็นรถสาวนุ่นนั่นเอง วุ้นบอกว่าวุ้นจะกลับบ้าน นุ่นก็บอกว่านุ่นจะไปธุระ วุ้นก็เลยขับแอบตามไปดูค่ะว่านุ่นจะไปไหน
อ่ะดูกันไปยาวๆนะครับผม ผมจะบันทึกไปยาวๆเลย ฟังเพลงไปด้วย จะไป ว่าเราจะไปเซอร์ไพรส์น้องนนท์กัน คลิปนี้ก็เลยเริ่มต้นใหม่ครับ
ตอนนี้เราก็ตามตูดสาวนุ่นมาเรื่อยๆนะคะ เราก็รู้แล้วว่าสาวนุ่นจะไปไหนนะคะ จะไปบ้านน้องนนท์ตามกันไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้เลี้ยวแล้วค่ะ แต่วุ้นจำทางไม่ได้หรอก ตามตูดเข้าไปงั้นแหละ ตามตูดไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้ ระหว่างทางเดินก็สาวนุ่นทักมาค่ะ พี่วุ้นไปไหนมาสั้น ก็เลยบอกไปหานนท์เพราะว่าวุ้นก็จะไปเอากระเช้าไปสวัสดีปีใหม่คุณย่าด้วยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะไปหานนท์ก่อนเสร็จธุระก่อนแล้ววุ้นค่อยจะกลับเข้ามาสวัสดีปู่กับย่าน้องนนท์กัน แต่ตอนนี้ตามตูดกันต่อค่ะ
เดี๋ยวเลี้ยวขวา
ตอนนี้เราเข้ามาในป่าแล้วค่ะ
ผมมีแต่ป่ายูคาเลยครับ
อ๋อ ทางนี้วุ้นคุ้นมากเลย
หายแล้วเด้อบัดนี้
หลงบ้านบ่เนาะบัดนี้เนาะ
น้องนุ่นหายไปแล้ววุ้น
เราจะหลงป่าไหมตี
จักแล้ว
เอาแม่นยังบัดนี้ซักแล้วบัดนี้พี่น้อง นู่น เห็นแต่ฝุ่นไงง่อง ตามตูดสาวนุ่นไม่ทันเลย เฮ้ย เห็นแล้ว เออ ลืมถามนุ่นว่านุ่นจะห่อข้าวมาให้นนท์ได้ห่อไหม
จักแล้ว
ถ้าหลายๆคนได้ดูคลิปเก่าๆก็จะจำได้นะคะ ว่าตรงนี้มันคือตรงไหน ตรงนี้คือ ตรงที่เรามาหาน้องนนท์ตอนขนข้าว โอ้ นี่อันนี้อะไรนะคุณปู่บอ
นี่
นี่เห็นรถคุณปู่แล้ว
คุณปู่อยู่ตรงนี้ เจอคุณปู่แล้วครับ เจอคุณปู่แล้ว
เราจะลงตรงไหน น้องนุ่นถอยหรือเดินหน้า
ไม่รู้
นุ่นเลี้ยวซ้าย
จอดแล้ว
ไม่รู้ว่ารถจะไปไหนรถไปในบ้าน เราต้องเดินหน้าไปนู่นแหละ
ไม่ก็เทนี่
ไหนปากบ่อบ่
นี่ครับเจอแล้วครับ
เราเข้าไปแล้วถอยตูดนี้ไม่ได้หรอ
เจอที่เทแล้วครับ
นี่ค่ะหน้างานน้องนนท์นะคะ กับทีมงานดินด่วน
ทีมงาน น้องนนท์วิ่งอยู่นี่
ในรถน้องนนท์ทำไมไม่เห็น
จักแล้ว
น่าจะอยู่นี่หรือเปล่า ไม่ใช่ ไม่มีที่จอด <laughs> ไม่มีที่จอด โอเคค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวหาเจ้าม้าขาวก่อน ไม่รู้ว่าอยู่ไหน ตอนนี้เรารู้แล้วว่าหน้างานอยู่ตรงนี้นะคะ ไว้มาตามกันต่อคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ